สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Magic ไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 2 กันแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน่ารู้ของโดโลเรส เจน อัมบริดจ์แม่มดที่ชอบสะสมรูปแมวสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนที่ 1 แนะนำให้ฟังตอนที่ 1 ก่อนนะครับ โดยสามารถฟังตอนที่ 1 ได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือ playlist หน้าช่องก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูกันครับว่าตอนที่ 2 จะมีเรื่องน่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับโดโลเรส เจน อัมบริดจ์ครับ ไม้กายสิทธิ์ของโดโลเรส อัมบริดจ์มีลักษณะเฉพาะ ไม้กายสิทธิ์ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพ่อมดแม่มด ซึ่งในหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ได้บอกอย่างชัดเจนว่าไม้กายสิทธิ์มีความรู้สึก ไม้กายสิทธิ์ทุกด้ามเป็นผู้เลือกพ่อมดแม่มด โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่านการสัมผัสจากผู้ที่จะมาเป็นเจ้าของของมันเลย และกาเล็กโอลิเวนเดอร์เคยกล่าวไว้ว่าไม้กายสิทธิ์ส่วนใหญ่จะมีความยาวระหว่าง 9-14 นิ้ว สำหรับไม้กายสิทธิ์ที่สั้นหรือยาวกว่านั้น ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากและสำหรับโดโลเรส อัมบริดจ์เธอได้รับไม้กายสิทธิ์ด้ามแรกก่อนเข้าศึกษาชั้นปีที่ 1 ที่ฮอกวอตส์ซื้อมาจากร้านกาเร็กโอลิเวนเดอร์ ไม้กายสิทธิ์ของเธอทำมาจากไม้เบิร์ชยาว 8 นิ้ว แกนกลางเอ็นหัวใจมังกร ไม้กายสิทธิ์ของเธอมีความสั้นที่ผิดปกติ กาเร็กโอลิเวนเดอร์ได้อธิบายว่าความยาวไม้กายสิทธิ์มีความสัมพันธ์กับรูปร่างและส่วนสูงของเจ้าของของไม้ ดังนั้นหากเจ้าของมีรูปร่างที่อ้วนเตี้ยไม้กายสิทธิ์ก็จะมีความสั้นตามลงไปด้วยเช่นกัน ซึ่งไม้กายสิทธิ์ของโดโลเรสถือว่าเป็นไม้กายสิทธิ์ที่สั้น และยังถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยาก และในปีค.ศ. 1996 หรือในตอนแฮร์รี่พอตเตอร์กับภาคีนกฟีนิกซ์ ไม้กายสิทธิ์ชิ้นนี้ก็หักไปด้วยถูกทำลายระหว่างที่อยู่ในป่าต้องห้าม ในขณะที่อัมบริดจ์โดนลากตัวไปโดยเซนทอร์ เธอก็ได้ทำไม้กายสิทธิ์ตก แฮร์รี่พยายามจะเก็บไว้ แต่ก็ไม่ได้ผลครับ โดโลเรส เจน อัมบริดจ์ไม่ได้รังเกียจแค่มักเกิลแต่ยังรังเกียจลูกครึ่งอีกด้วย โดโลเรสเธอมีแม่แท้ๆเป็นมักเกิลและตัวเธอเองก็เป็นแม่มดเลือดผสมระหว่างพ่อมดกับมักเกิลแต่ในทางกลับกันครับโดโลเรสกลับเป็นคนที่รังเกียจมักเกิลอย่างรุนแรงถึงขั้นยอมตัดขาดกับผู้เป็นแม่ของตัวเองและสร้างเรื่องราวหลอกๆว่าตัวเองเป็นพวกเลือดบริสุทธิ์ครับ ซึ่งสำหรับโดโลเรสอาจจะกล่าวได้ว่าพ่อของเธอคือรากฐานความโหดร้ายในตัวของเธอพ่อของเธอไม่ได้สอนให้เธอรังเกียจเพียงแค่มักเกิลแต่ยังสอนให้รังเกียจพวกลูกครึ่งอีกด้วย เช่นมนุษย์หมาป่า ลูกครึ่งยักษ์ เซนทอร์ เป็นต้นครับ ในช่วงเวลาที่โวลเดอมอร์หวนสู่อำนาจ โดโลเรสที่มีแนวคิดรังเกียจมักเกิลก็ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการลงทะเบียนผู้ที่เกิดจากมักเกิล โดยเธอได้ทำหน้าที่ในการสอบสวนพ่อมดแม่มดที่น่าสงสัยและเกี่ยวข้องกับมักเกิลซึ่งผู้ที่ถูกสงสัยนั้นจะถูกนำตัวไปทรมาน คุมขัง และข่มขู่เพื่อสนองความต้องการของตัวเธอเองครับ นอกจากมักเกิลแล้ว โดโลเรสยังรังเกียจลูกครึ่งอีกด้วย เธอรู้สึกหวาดกลัวตลอดเวลาเมื่อได้เห็นลูกครึ่ง หรือชนเผ่าอื่นที่ไม่ใช่พ่อมดแม่มด ทำให้เธอได้ร่างกฎหมายต่อต้านมนุษย์หมาป่าขึ้นในปีค.ศ.
1993 ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อรีมัส ลูปิน เพราะกฎหมายนี้ทำให้เขาไม่สามารถหางานทำได้ หลังจากที่รีมัสเป็นครูสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ ปัญหาของรีมัสก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรง เมื่ออัมบริดจ์ได้เสนอกฎหมายต่อต้านมนุษย์หมาป่าให้กับกระทรวงเวทมนต์ สิ่งนี้ทำให้ยากสำหรับรีมัสที่จะหางานที่มั่นคงได้ เนื่องจากนายจ้างสามารถเลือกปฏิบัติต่อมนุษย์หมาป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากความทุกข์ยากของพวกเขา นอกจากนี้เธอยังมีความคิดที่จะใช้กฎหมายเช่นนี้กับพวกชาวเงือกอีกด้วยเช่นกันครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ กฎหมายร่างนี้ไม่ได้ถูกประกาศใช้ เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่หลายคนในกระทรวงเวทมนต์เห็นว่าเป็นกฎหมายที่ไม่สมเหตุสมผลครับ โดโลเรส เจน อัมบริดจ์เป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างรอยแผลเป็นไว้บนตัวของแฮร์รี่ พอตเตอร์ นอกจากวอลเดอมอร์แล้วยังมีโดโลเรสอีกหนึ่งคนที่สร้างรอยแผลเป็นไว้บนตัวของแฮร์รี่อย่างถาวร การทิ้งแผลเป็นบนตัวของแฮร์รี่ในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเธอเป็นแม่มดที่ชั่วร้ายจริงๆ ในปีค.ศ. 1995 เริ่มต้นด้วยการประกาศข่าวโดยดัมเบิลดอร์ว่าอาจารย์ป้องกันตัวจากสัตว์มืดคนใหม่คือโดโลเรส อัมบริดจ์ในช่วงคาบเรียนของอัมบริดจ์เธอไม่ได้มีวิธีสอนเหมือนกับศาสตราจารย์ก่อนหน้านี้ นักเรียนหลายคนประท้วงเกี่ยวกับวิธีการสอนของเธอ จนแฮร์รี่ออกมาพูดว่าวอลเดอมอร์กลับมา การแสดงความคิดเห็นของแฮร์รี่ดังกล่าวทำให้โดโลเรสลงโทษกักบริเวณแฮร์รี่พอตเตอร์ และเธอยังได้กล่าวว่าที่คุณบอกมาว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้กลับมาอีกครั้ง นั่นเป็นเรื่องโกหก และต่อมาโดโลเรสก็ได้คิดค้นปากกาขนนกสำหรับทำโทษนักเรียนโดยเฉพาะโดโลเรสได้ลงโทษให้แฮร์รี่คัดลายมือโดยประโยคที่ว่าฉันจะไม่โกหก โดยใช้ปากกาขนนกที่เธอได้คิดค้นพิเศษ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปากกาทรมานเช่นนี้ถูกใช้เขียนข้อความลงบนกระดาษ ข้อความดังกล่าวก็จะปรากฏบนหลังมือของผู้เขียน เหมือนกับว่าได้ใช้มีดกรีดเนื้อสดๆของตัวเอง และแฮร์รี่พอตเตอร์เด็กชายวัย 15 ปี ก็ได้แผลเป็นจากครูผู้สอนของตัวเอง ด้วยการบังคับให้ใช้ปากกาขนนกกรีดเนื้อของตัวเอง เป็นคำว่าฉันต้องไม่โกหก ทั้งๆที่แฮร์รี่ไม่เคยโกหกเรื่องการกลับมาของเจ้าแห่งศาสตร์มืดเลยครับ จากการลงโทษในครั้งนี้ทำให้ด้านหลังมือของแฮร์รี่เกิดรอยแผลเป็นอย่างเห็นได้ชัด และแฮร์รี่ก็ได้เล่าให้เพื่อนสนิทฟังว่าการกักบริเวณและคัดลายมือในห้องของโดโลเรส อัมบริดจ์มีอะไรมากกว่าแค่การคัดลายมือบนกระดาษ นอกจากการลงโทษนักเรียนด้วยปากกาขนนกแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่งที่โดโลเรสได้กระทำบังคับนักเรียน รวมทั้งได้ออกกฎระเบียบมากมาย โดยใช้ตัวเองเป็นที่ตั้ง และอ้างอำนาจจากกระทรวงเวทมนต์ครับ วิธีการสอนของโดโลเรส อัมบริดจ์มีความต่างกับศาสตราจารย์ท่านอื่นๆ ในปีค.ศ. 1995 โดโลเรสได้เข้าเป็นศาสตราจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ตามคำสั่งของรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ และวันแรกของการเรียนการสอนของเธอ เธอได้ทักทายนักเรียนที่เข้ามาในห้องว่า สวัสดีตอนบ่ายจ้ะ แต่พอนักเรียนสวัสดีตอบกลับ เธอบอกว่าใช้ไม่ได้ ทุกคนต้องตอบพร้อมเพรียงกันว่า สวัสดีตอนบ่ายศาสตราจารย์อัมบริดจ์จากนั้นเธอก็ได้ให้นักเรียนในชั้นเก็บไม้กายสิทธิ์ไม่มีการเสกคาถาในคาบอย่างที่เคยทำมา ทุกคนต้องก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือเกี่ยวกับทฤษฎีเวทมนต์ป้องกันตัวของวิลเบิร์ตสกินฮาร์ตนอกจากนี้ในคาบแรกโดโลเรสยังต้องรับมือกับเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์แบบที่ตัวเองไม่คาดคิดมาก่อน เด็กสาวที่ถูกเรียกว่าเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในชั้นไม่ยอมเปิดหนังสือ มองตรงไปยังโดโลเรสและชูมือขึ้นอยู่นานทว่าโดโลเรสก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะไม่มองมาทางเฮอร์ไมโอนี่สงครามประสาทจึงก่อตัวขึ้นในห้องเรียน จนโดโลเรสต้องยอมแพ้และเปิดโอกาสให้เด็กสาวตั้งคำถาม เฮอร์ไมโอนี่จึงได้ถามถึงวัตถุประสงค์ของวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด แต่โดนโดโลเรสสวนกลับมาว่าเด็กสาวไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะตัดสินว่าอะไรคือวัตถุประสงค์ของรายวิชา เพราะเฮอร์ไมโอนี่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาที่ผ่านการอบรมของกระทรวงเวทมนต์ สำหรับการเรียนการสอนนั้นกระทรวงมองว่าความรู้ทางทฤษฎีนั้นมากเพียงพอสำหรับเด็กๆ ซึ่งโดโลเรสมองว่านักเรียนไม่จำเป็นต้องสนใจในภาคปฏิบัติมากนัก ตราบใดที่รู้ทฤษฎีมากเพียงพอ จากจุดนี้เราเห็นได้ชัดว่าแผนการสอนของเธอนั้นมีความแตกต่างกับศาสตราจารย์ก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง เพราะวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดต้องเรียนควบคู่กับการปฏิบัติถึงจะได้ผลดีที่สุด การไร่คาถาไม่ใช่แค่ต้องท่องจำคาถาให้ได้มากที่สุด แต่ยังมีปัจจัยอื่นมากมายเกี่ยวเนื่องด้วย และการลองเสกคาถาในชั้นเรียน คือสิ่งสำคัญไม่น้อยกว่าทฤษฎีในหนังสือ แต่สำหรับโดโลเรสนั้นแตกต่างออกไปครับ ในคาบของเธอไม่มีภาคปฏิบัติ มีเพียงทฤษฎีเท่านั้น และสุดท้ายครับโดโลเรสเจนอัมบริดจ์ถูกจับตัวไปยังคุกอัสคาบัน ในช่วงที่เกิดสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่ 2 หรือในช่วงสงครามฮอกวอตส์โดโลเรสเป็นแม่มดคนหนึ่งที่ไม่ได้เข้าร่วมต่อสู้ในสงคราม และหลังจากที่สงครามฮอกวอตส์จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของลอร์ดวอลเดอมอร์โดโลเรสอัมบริดจ์ก็ถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหาหนักหลายกระทง เนื่องด้วยเธอได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มใจในยุคที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดยึดครองกระทรวงเวทมนต์รวมถึงได้ทรมานกักขังผู้บริสุทธิ์เพื่อสนองความต้องการของเธอเอง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดโลเรสจึงได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตในอัสคาบัน โทษฐานความผิดว่าด้วยการทรมานผู้บริสุทธิ์ครับ และนี่ก็คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโดโลเรสเจนอัมบริดจ์แม่มดที่ชอบสะสมรูปแมว หรืออาจจะเรียกว่าแม่มดผู้มีความทะเยอทะยานก็เป็นได้ครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังคิดว่ามีเรื่องน่ารู้มากกว่าที่ได้กล่าวไปในตอนที่ 1 และก็ตอนที่ 2 ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับโลกเวทมนต์ คอนเทนต์เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์และ Fantastic Beasts ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Thai ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ